OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวของทฤษฎีที่น่าสนใจกันครับ โดยทฤษฎีที่ผมจะนำมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับฟังในวันนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งมันก็คือทฤษฎีทิงยุนนั้นเป็นคนไข้ของคุณหมอนาตาชาในรูปของ แอล ซี หรือเปล่าครับ แอล ซี เนี่ยก็คือ Light Cone นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักตัวย่อเนาะ โดยต้นขั้วของทฤษฎีนี้ครับมาจากไหนเนี่ยผมก็ไม่อาจทราบได้เหมือนกันครับ แต่จากทั้งในคอมเมนต์และก็การพูดคุยกับผู้เล่นหลายๆท่านเนี่ยก็มีหัวข้อเนี้ยครับผุดขึ้นมาแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้ยินบ่อยมากๆครับโดยวันนี้ครับเราจึงจะมาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าทิงยุนเนี่ยอาจมีโอกาสเป็นตัวละครที่อยู่ใน แอล ซี หรือเปล่า ขั้นแรกครับเราก็คงจะต้องมาดูลักษณะทางกายภาพโดยรวมของทิงยุนก่อนนะครับว่าเธอมีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะทางกายภาพของทิงยุนครับเธอดูเป็นตัวละครสาวสวยหุ่นดีเผ่าพันธุ์มนุษย์จิ้งจอกเธอเนี่ยมีดวงตาสีอมเขียวแล้วก็มีผมสีน้ำตาลครับซึ่งที่ปลายผมของเธอเนี่ยก็จะเป็นสีอมแดงนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะเธอก็มีหูและหางของจิ้งจอกด้วยทีนี้ครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าลักษณะทางกายภาพของทิงยุนเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็ลองมาซูมดูที่ แอล ซี หรือ Light Cone ครับว่าผู้ป่วยใน แอล ซี ของคุณหมอนาตาชานั้นเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรครับใน แอล ซี ของคุณหมอนาตาชานั้นเนี่ยหากเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับเราจะเห็นคนไข้ที่กำลังนอนป่วยอยู่และคุณหมอนาตาชาก็รักษาอยู่ครับโดยลักษณะทางกายภาพของคนไข้ของคุณหมอนาตาชาเนี่ยเธอก็จะเป็นหญิงสาวที่มีผมสีน้ำตาลครับซึ่งมันก็เป็นสีผมสีเดียวกับทิงยุนเลยก็ว่าได้นะแต่สิ่งที่เธอไม่มีเหมือนทิงยุนก็คือปลายผมสีแดงนั่นเองครับมันจึงทำให้เราสามารถอาจจะบอกได้เป็นในๆแล้วนะครับว่าน้องคนไข้เนี่ยไม่น่าจะใช่ทิงยุนเหมือนกับทฤษฎีที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันนั่นเองนะทีนี้ครับเราลองมาพูดกันถึงบริบทของเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับที่ตัวทิงยุนเนี่ยจะมาหาหมอนาตาชาต้องบอกแบบนี้ครับว่าน้อยเอามากๆเนื่องจากเทคโนโลยีของจาริโลซิสกับเทคโนโลยีของตัวเซียนโจหลัวฟูเนี่ยมันค่อนข้างห่างกันมากพอสมควรครับเนื่องจากจาริโลซิสเนี่ยครับเป็นดาวที่ถูกปิดกั้นจากภายนอกพอสเตลารอนมาหลายร้อยปีแล้วมันจึงทำให้เทคโนโลยีต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงของการอยู่ตัวแล้วก็ถดถอยก็ว่าได้นะซึ่งการที่ทิงยุนเนี่ยจะมาโผล่ที่จาริโลซิสเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นไปได้น้อยมากๆครับผมยังคิดว่ามันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับสำหรับทฤษฎีนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าในอนาคตทางตัวเกมอาจจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรเราก็ได้นะครับพูดง่ายๆว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับเกมของค่ายโฮโยอะเนาะแต่ที่แน่ๆนะอย่างที่บอกครับว่าปลายผมของน้องใน Light Cone เนี่ยเขาไม่ได้มีสีแดงเหมือน Tingyun นะครับดังนั้นเนี่ยไม่น่าใช่ Tingyun เนาะส่วน Tingyun ตัวจริงจะไปไหนเนี่ยเอาไว้เดี๋ยวรอในอนาคตทางตัวเกมเปิดเผยมาให้เรารับชมเนี่ยเราก็น่าจะรู้ครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอสั้นๆในวันนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมวิเคราะห์ทฤษฎีไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถส่งออกมาได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมเห็นว่าอะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็นำมาวิเคราะห์ว่ามันจริงหรือไม่จริงให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับโอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ